นี่ละ ผู้รับเหมา
ย่างมาลงพี่
สากตัวหน่อยไม่กูตัวหน่อยนี่ สากลงมาแดงนี่ ตัวใหญ่กับสากก็เล็กใหญ่กับสากก็เลย
หลายคลิปเลยพี่ท่าพี่ท่าพี่น้องเอ้ยเหนื่อยพี่ท่าบ่พาเลาะเลยมื้อนี้พี่ท่า
สวัสดีครับ เอฟซี
นะ
พญาท่าพาเลาะนะครับเมื่อนี้
ห่วยเฮ็ดยังนี่เฮ็ดทำมาโอ้โห
เพิ่นสิได้พามาเลาะหาหน่อไม้ไล่เนาะครับ พี่น้องเตรียมแลนเด้อครับ เด้อ
กำแพง
หน่อไม้ไล่นี่ลงห้องนี่ ผู้เกี้ย
สายมืดแท้เห็นก่อนตัว
มือก็ย่าผุนย่างกระเทิงผุนกระเกี้ยไปผุน
ผู้ใดหาทำรถอย่างนี้เนาะ
พูนขึ้นไปเทิงผุนก็ไม่ค่อยหน่อไม้ไล่นะ
ว่ามันจะออกไปว่า
พี่น้ำมาหอมตัวนี้นะ
มันมืดแล้ว
นะ
กล้อง
ไปลง
กล้องมันจะเห็นอยู่บนนี่
เห็นลงก่อน
โอ้
เด้อครับเด้อผุน หัวหน้าทีมงานหาหน่อไม้ไล่ครับ
เตรียมแล่น มันสิไล่
พูนย่างลงไปลุมพูน
โอ้ยจะหาคนตัวนึง
มันออกแล้วบอกพ่อใหญ่ นี่เด็แหนงมันนี่ เอาอยู่บ่
แม่งเนี่ยตัวบุญนี่
ซ้ำตัวมือ
โอ้ยเอาบ่ได้เถิดบ่มีก็เอาเลยเนาะ
เอาเลยบ่
หาหน่อไม้ไล่แกงครับพี่น้อง
นั่นนั่นเห็นบ่นั่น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 
อืมออกเลยเนาะอืม
นั่นเห็นบ่
เด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ไล่ครับหน่อไม้ไล่
นั่น
เคลียร์ไปอีก
บ่
พูน เขาไปทางไหนผู้คนดิเป็นแนงผู้ ผู้น่ะ
เฮ้อ ที่ได้
ยาวๆน่ะบ่แม่นบ่
โอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ โอ้ย บ่แม่นแล้วนี่เด้อ
แม่นนี่บ่
บ่แม่น
ใบมันถมมันได้ไหน เนาะครับพี่น้องเบิ่งน้ำห้วยครับพี่น้องน้ำห้วยถม น้ำขึ้นแล้วบ่ขึ้นครับหน่อไม้ก็หลายๆเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้มาหาครับบ่มีผู้มาหา เพิ่นคาลงดำนาครับ น้ำห้วยขึ้นแล้วครับ พี่น้อง ขึ้นเครื่องพังแล้วครับขึ้นเครื่องพังแล้ว ใกล้สิได้ร้อยแล้ว ฝุ่นหน่อไม้กระสะก็มีหลายเด้อครับพี่น้องเด้อฝุ่นหน่อขาวก็มีพญาท่า หน่อขาวก็มี หน่อขาวมันก็มีหน่อไม้กระสะหน่อไม้ไผ่นี่ เอาเมื่อต้มบ่ เปิดเห็นยังเฮ็ดต่อเขา
ตาไล่
แต่เต่ามันกรุบ
หน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ หน่อไม้ไล่ออกแล้วครับผุนสองหน่อผุนตัวนะ เมย
นั่นตัวในน่ะนอหนึ่งพ่อใหญ่
อืม อืม
ไหน
นี่นี่ขานั่นนี่
ทั้งที่เวนี่
แม่นนั่นดิ
ไหน
นั่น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 
นี่
บอนี่ นี่มันตัวนี้มันบังกันนี่
อยู่พี่ แม่นอยู่บ่
แม่นตัว
แม่นเด้อขาวอุลวกกูนะ
ที่ตาดีแท้
โอ้ยจนเขี้ย
เออตาปลาอยู่มัน
กะยามัน โอ้ย ได้แต่ปลายมันก็เอา หนูไม่ไล่คือกันนะตัว
อืม
อะไรอยู่นะ
หน่อไม้ไล่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ไล่แบบเนียน แล้วเมื่อยไล่
เดี๋ยวนี้ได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 ้
เออแม่นกันแหละขาวๆนะ
เออ
นั่นแหละ หากมันบ่
เออ
ดวงดินก็บ่จัก
บอกเลยครับบอก
หน่อไม้ไล่ครับหน่อไม้ไล่
โอ้ยครับคุณจะลอยเนาะ
หมากยานางก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อผู้แดงอ่องตองครับเป็นตาแซ่บหวาน
ยิ้มตรงนี้นะ นั่นนอนหนึ่งข้างในน่ะ
มีถ้ำเด้อครับพี่น้อง
ฮักโอ้โห แข็งบ่
มันโหนมันโต
ถึงมือเลยเด้อครับเข้าไปกัน ถึงพูดกับย่านไปเจอกับมัน
มีแต่ปลาหน่อไม้ไล่เด้อครับพี่น้องเด้อ หน่อไม้ไล่ออกแล้ว พี่ อุ้ยเป็นหนอกากโศกกากสากเด้อพญานาคพี่
พอจะเป็นตั้งเสียเลย ใช่
จะเฮ็ดอีหยังครับพี่น้องนี่
คันจ้อง
เฮ็ดขันจ้องบ่เขาเอิ้นนี่
บ่แค่เผาไปซื่อ
เฮ็ดมุ้งเฮ็ดมุ้ง กินบ่ได้กินบ่ได้ครับ
ว้า โอ้
ครับเอาแต่ปลายมันแหละ
ใส่ไฟมัน
มา
ตัวแก่หลายตัวได้ก็แก่ได้ นาน
ตัวนี้สันน้ำตกเด้อครับพี่น้อง บ่รู้ว่าน้ำไปสอดใส่ครับมันไหลเข้านะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังท่าพาเลาะ
เลาะยังเนาะ
มื้อนี้ล่าง
ผ้าม่างผ้าสางอะไรหมดนี่
อันมั่งมั่งศาลาสร้างใหม่ครับพี่น้อง มั่งศาลาหลังเก่าสร้างใหม่ครับพี่น้องเอ้ย นำทีมโดยพระครู
เอออันนั้นพี่น้องเอ้ยเนี่ย
อืม
พระครูบานท่า
เขามางแล้วด้วยเดี๋ยวไว้หน่อย
ศาลาร่วมใจกันสร้างสิเปลี่ยนเป็นศาลา พระร่วมสร้าง
พระพากันช้าง ว่าพระนั่นเลยศาลาธรรมนะ
นี่ครับเจ้าของผู้รับเหมาครับพี่น้องอืม
นี่ละ ผู้รับเหมา
ย่างมาลงพี่
สากว่าหน่อยไม่ก็จะหน่อยนี่
พ่อใหญ่ท่าพามาทำบุญ
สากลงมาสีแดงนี่นี่ ตัวใหญ่กับสากก็สุดเล็กตัวใหญ่กับสากก็สุดเลยสิ
น้องมาอย่างนี้พามาทำบุญหมางซะละเฮ็ดซะละ
ตัดเลยตัดเลย
แม่น ออกคำได้ก็คือผู้ใหญ่ท่าหลายคลิปเลยผู้ใหญ่ท่าผู้ใหญ่ท่าอยู่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อใหญ่ท่าบ่พาเลาะเลยมื้อนี้พ่อใหญ่ท่า
รื้อเฮ็ดใหม่ครับรื้อเฮ็ดใหม่ ยับ